อ้าวเป้กลับมาพอดีเลยเดี๋ยวพลอยออกไปกินข้าวกับเพื่อนก่อนนะ
อ้าวแล้วทำไมไม่บอกเป้ก่อนอ่ะ
ก็เพื่อนมันเพิ่งโทรมาชวนเมื่อกี้เองแล้วพลอยก็อยากกระเป๋าใบใหม่ไปอวดเพื่อนด้วย
เดี๋ยวนะ แล้วกระเป๋าใบนั้นซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ก็ ก็วันอาทิตย์ที่เราไปเดินห้างกันมาไง
ฮะเท่ากับว่าวันนั้นพลอยซื้อกระเป๋ามาสามใบเลยเหรอ
อืม สงสัยเพื่อนพลอยจะมาแล้วอะงั้นพลอยไปก่อนนะ อุ้ยเป้ ดูนี่สิ
ลดสุดพิเศษแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นทั้งกระเป๋าและรองเท้า
ในรายการที่รถมันมีกระเป๋าที่พลอยอยากได้ด้วยนะ
หืมซื้อกระเป๋าอีกแล้วเหรอเดือนนี้ใบที่สี่แล้วนะพลอย
ไหนๆก็ออกมากินข้าวนอกบ้านแล้วไว้ห้างหน่อยจะเป็นไรไปพลอยก็ใช้เงินเก็บพลอยซื้อด้วยไม่ได้ขอเปย์สักหน่อย
พลอย
หืม
คือเป้เพิ่งโดนลดเงินเดือนมาเป้ขอยืมเงินพลอยสักห้าพันได้ไหม
ฮะ อย่างเป้เนี่ยนะจะโดนลดเงินเดือน
ก็ช่วงนี้เป้ฟอร์มตกอ่ะเลยโดนหัวหน้าด่าบ่อยๆงั้นวันนี้
พลอยโอนให้แล้วงั้นเราไปเดินเล่นที่ห้างแก้เครียดกันเถอะ
ไอ้เป้ เป็นไรวะ มีปัญหาเรื่องเงินเหรอ
ฉันไม่มีปัญหาหรอกแต่เมียฉันน่ะดิมีปัญหา
ฉันว่าแล้วเงินเดือนระดับแกไม่น่ามีปัญหาหรอก ว่าแต่เมียแกมีปัญหาเรื่องอะไรวะ
ก็เมียฉันเล่นซื้อกระเป๋าแทบจะทุกอาทิตย์เลยอ่ะ ใบหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าห้าพันทั้งนั้นเลย
โห ฟุ่มเฟือยจังวะ
ก็ใช่อะดิฉันเลยแกล้งทำเป็นไม่มีเงินแล้วไปขอเงินเมียมาออมเก็บไว้อีกทีหนึ่งไง
โห แกนี่มันสุดยอดผัวดีเด่นจริงๆเลยว่ะ
ว่าแต่แกกับเมียมีปัญหาเรื่องเงินกันบ้างปะ
ที่จริงก็มีบ้างแหละ
ใช่เหรอแล้วคู่แกแก้ปัญหากันยังไงวะ
ก็ ให้นอนนอกบ้านอะ
นี่แกให้เมียนอนนอกบ้านเลยเหรอวะ
เปล่าฉันนี่แหละเป็นคนนอนนอกบ้านเอง
อืมนึกว่าจะเก่ง
ฮะ จ้างออกยกแผนกเลยเหรอ
ใช่ ฉันได้ข่าวมาว่าตอนนี้บริษัทกำลังติดหนี้อยู่อะบอสก็เลยจำเป็นต้องทำแบบนี้
แล้วพวกเราจะเอายังไงกันต่อดีอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เราหางานใหม่ให้ได้เร็วที่สุดก่อนเถอะ
แกงั้นแค่นี้ก่อนนะ
มีอะไรเหรอพลอยทำไมดูเครียดจัง
อ๋อมีปัญหาเรื่องงานนิดหน่อยอ่ะก็เลยโทรไปปรึกษานุ่น
แล้วพลอย
พลอยโอนเงินให้เป้แล้วนะเดี๋ยวพลอยขึ้นไปอาบน้ำก่อน
เป็นไรวะไอ้เป้เห็นนั่งหน้าเครียดตั้งนานละ
ก็ช่วงนี้เมียฉันทำตัวแปลกๆอะดิ ไม่รู้ไปแอบซื้อกระเป๋าแล้วเป็นหนี้ใครหรือเปล่า
แล้วแกลองถามเมียตรงๆยังอ่ะ
อืมจะถามทีไรก็ทำนู่นทำนี่ตลอด ทำเสร็จก็กลับมานอน ไม่เปิดโอกาสให้ฉันถามเลยว่ะ
รับอะไรดีคะ อ้าวเป้
เอานุ่นมาทำอะไรที่เนี่ย ไม่เข้าออฟฟิศเหรอ
ฮะ นี่อย่าบอกนะว่าพลอยยังไม่ได้บอกแกอะ
ฮะ โดนจ้างออก
ใช่ ล่าสุดฉันก็เห็นมันทยอยขายกระเป๋าลงกลุ่มด้วยนะ มันคงจะหมดหนทางแล้วจริงๆอะ มันคงไม่อยากให้แกเครียดแหละมั้ง เลยไม่บอกเรื่องนี้กับแกอะ
ยิ่งฉันมารู้ที่หลัง ฉันยิ่งเครียดกว่าเดิมอีกเนี่ย
ก็แกมีปัญหาเรื่องเงินอยู่ไม่ใช่หรอ พลอยมันเล่าเรื่องแกให้ฉันฟังหมดแล้วนะ
เรื่องนั้นมัน
งั้นเอาเป็นว่าแกก็ลองกลับไปคุยกันดีๆแล้วกันพลอยมันรักแกมากนะ มันถึงยอมขายกระเป๋าที่มันรักเพื่อเอาเงินมาให้แกอะ
ทำไมช่วงนี้พลอยกลับบ้านช้าจัง
อ๋อ พอดีช่วงนี้ลูกค้าให้แก้งานเยอะอะ
จริงเหรอ
อืม เออใช่ เกือบลืมเลย พลอยโอนเงินเดือนนี้ให้เป้แล้วนะ เดี๋ยวพลอยไปอาบน้ำก่อน
พลอย พลอยโกรธเป้บ้างไหมอะที่เป้ไม่ได้คืนเงินพลอยเลย
พลอยจะโกรธเป้ทำไมอ่ะ ก็เป้เดือดร้อนพลอยก็ต้องช่วยสิ
แล้วทำไมที่ผ่านมาพลอยไม่ทวงเงินจากเป้บ้างเลยล่ะ
ก็ถ้าพลอยทวงเงินจากเป้ เป้ก็ต้องลำบากเรื่องเงินสิ แล้วพอพลอยเห็นเป้เป็นแบบนั้นแล้วพลอยก็ไม่สบายใจอ่ะ มีอะไรหรือเปล่า
ถึงพลอยจะเป็นคนใช้เงินฟุ่มเฟือยแต่เป้ก็ดีใจนะที่พลอยเลือกครอบครัวมากกว่าสิ่งที่ตัวเองอยากได้
เป้ไปรู้อะไรมา
เป้รู้เรื่องทั้งหมดจากนุ่นแล้วนะว่าพลอยไปเป็นพนักงานขายกระเป๋าในห้างมา รวมทั้งเรื่องที่พลอยเอากระเป๋าของตัวเองไปขายด้วยนะ นี่คือเงินทั้งหมดของพลอยนะ นี่คือเงินที่พลอยโอนให้เป้ในทุกเดือนนะ เป้แค่อยากให้พลอยมีเงินเก็บบ้างอะ
ขอบคุณนะ พลอยดีใจจังที่มีแฟนรอบคอบแบบเป้
เป้ก็ดีใจนะที่มีแฟนรักครอบครัวแบบพลอยอะ งั้นเดี๋ยวเป้เก็บแบบนี้ให้ทุกเดือนเลยนะ
ดีใจด้วยนะแก เดี๋ยววันจันทร์เราเจอกันนะ โอเค บ๊ายบาย
คุยกับใครอ่ะยิ้มแฉ่งเชีย
คุยกับนุ่นน่ะพลอยกับนุ่นได้งานใหม่ที่เดียวกันด้วยนะ
หืมโชคดีจัง แล้วอย่างเงี้ยได้ทำงานที่เดียวกันจะชวนกันไปช้อปปิ้งอีกไหมนะ
แหมแซวเก่งจังเลยนะพลอยเข็ดแล้ว
แล้วกระเป๋าคอลเลคชันใหม่นี้ไม่สนใจหน่อยหรอ
ถ้าพลอยอยากได้ขึ้นมาจริงๆเป้ต้องรับผิดชอบนะ
จ้าไม่แกล้งแล้วจ้ะ เก็บให้มิดเลย เดี๋ยวพลอยซื้ออีก